สวัสดีครับ ผม Khaen GGTV นะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำท่อรถมินิไบค์แบบนี้นะครับ ผมขึ้นไว้ข้างๆนะแบบนี้นะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ ก็จะมีขวด ผมใช้เป็นขวดยากุซ่านะครับ โออิชินะครับยากุซ่านะ ผมไม่รู้ว่าขวดแบบอื่นมันใช้ได้หรือเปล่านะว่าผมใช้ขวดโออิชิยากุซ่านะครับ อ่า ต่อไป ก็จะมีคัตเตอร์ครับ เทป เทปดำหรือว่าเอาผมใช้เทปดำนี่แหละ แล้วสำหรับคนที่ไม่อยากได้ที่เป็นสีแบบสีของขวดนะครับ ก็เอาสีดำมาด้วยนะครับ เอามาพ่นพ่นนะครับ อันนี้เราต้องประกอบกันนะก็จะพ่นได้นะครับ แล้ววิธีนะครับก็ เอาขวด ใบ ใบที่หนึ่งมันจะมีอยู่สองใบใช่ไหมก็ขวดใบที่หนึ่งไปตัดหัวตัดท้ายออกนะครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งก็เหลือหัวไว้ตัดตัดแค่ตรง ตูดขวดนะครับออก โอเค ได้มาแล้วเราก็จะเอาตูดขวดกับตรงนี้มาประกบกัน เพราะถ้าเราใส่นี้มันจะใส่ตรงอ่า ตรงปลายท่อของผมไม่ได้นะครับ ต้อง ใช้ทางนี้ติดกับตูดเอาตูดติดกับตูดครับ แบบนี้ แล้วก็ใช้เทปพันเทปดำพันครับ โอเค เทปดำก็ซื้อเอาสิบบาทอันนี้อีกสิบห้าบาท สิบห้าบาทสองอันนะครับหรือว่าใครไปเก็บเอาตามข้างถนนก็ได้ สำหรับประหยัดนะก็ สิบห้าก็สี่สิบห้าบาทครับใช่ไหม ใช่ไหมวะสามสิบ เอ้ยสี่สิบบาทครับ นี่นะก็ติดลงไปข้างๆแบบนี้นะครับ ชึบนี่ เอาให้ท่อมันเท่ากันด้วยนะดูด้วยข้างๆเนี้ย มันเท่ากัน แล้วก็พันรอบๆเลย โอเค อืมนี่แบบนี้ นี่พันแบบนี้นะครับให้มันติดกัน แล้วก็ไล่จากบนลงล่างเอ้ยจาก ตรงกลางขึ้นข้างบนแล้วก็ลงข้างล่างครับ โอเค โอเค แล้วคัตเตอร์แต่ว่าคนที่ไม่อยากใช้คัตเตอร์เอาปากตัดก็ได้ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ง่ายเลยนะถ้าสำหรับคนที่อยากได้เป็นสีดำไม่อยากได้เป็นสีดิบของตัวกระป๋องนะครับก็ใช้ สีดำพ่นเลยนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะทำเป็นสีดิบ สีดิบของตัวนี้เลยเพราะว่าถ้าสีดำมันจะใช้เวลานาน นะครับ แล้วเราก็มาที่มินิไบค์เราเลยนี่เป็นท่อสำหรับมินิไบค์นะครับ นี่นะท่อก็จะเป็นแบบนี้ ของผมก็จะมีปลายกลวยเพิ่มขึ้นมานะครับนี่ มีอารมณ์ดีนะครับผม นี่นะท่อเก่าของผม ท่อหมีอารมณ์ดี ก็บุบบุบบีบีไว้แล้ว ในก็จะมีแตกเป็นเล็กน้อยนะครับ จากการที่ผมได้หยองมันโอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาถึงที่ทุ่งนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเผื่อไม่เชื่อนะครับ โอ้เขียวกระจี ผมก็ได้ test มาแล้วนะครับ ตอนที่ผมขี่เข้ามา มาอยู่ทางนู้นนะทางนู้นทางนู้น ก็เสียงมันก็นุ่มดีนะ มันไม่แข็งมัน มันไม่แข็งอ่ะมาเดี๋ยวลองมา test เสียงดู นะ เสียงมันดีเลยนะ นะ นะ เห็นไหม เสียงมันนุ่มเลยนะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลองลองถอดปลายกลวยนี่มาใส่ ไปกด เดี๋ยวเราลองถอดปลายกลวยมาใส่ นี่ นี่ใส่ปลายกลวยละ สีไม่เข้าตอนนี้ผมไม่ได้ใช้แล้วแหละเออ กลับไปเป็นเอาไปเป็นอนุสรณ์อยู่บ้านไว้ขี่แรงกันไปแม่นท่อ ท่อจะแตกนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะมาดูภาพอินอินเสิร์ตสวยๆนะครับ ของท่อ ท่อเก่าวางไว้ตรงนี้ห้าสี่สามสองหนึ่งไป โอเคเราก็ได้ไปดูภาพ insert ที่สวยจากมินิไบค์ครับผมนะครับวู้เรียบร้อย โอเคต่อไปลองขี่กลับบ้านดูนะครับ หลังจากเสียงที่ใส่ปลายกลวยเออเรายังไม่ได้ test เสียงที่ใส่ปลาย กลวยเลยนะ ท่อเก่าไม่ได้ใส่แล้วแหละมันห่างแล้ว โอเคคุณผู้ชมลองฟังไกลๆดู ตอนนี้นะ เป็นไรเนี่ย ชมน้ำมันหมดหรือเปล่า ต้องจูงออกไปเติมน้ำมันอยู่บ้านเนาะ น้ำมันเกลี้ยงถังเลย โอ้อะไรนะครับเนี่ย ดูดิ ไม่เหลือน้ำมันเลยอะ น่ะ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปนี้ Khaen GGTV ขอจบนี้ครับ สวัสดีครับรถน้ำมัน